ต่อเนื่องกันที่จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสค่ะ เลขาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นำข้อห่วงใยพร้อมกระเช้าจากท่านนายกรัฐมนตรี และท่านรองนายกรัฐมนตรี เยี่ยมให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดโกดังเก็บพลุตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสค่ะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยนำข้อห่วงใยพร้อมด้วยกระเช้าให้กำลังใจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี มอบให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบ รายด้วยกันค่ะ ที่พักรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลสุไหงโกลก ทั้งนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการทันที ให้ดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ เมื่อได้รับเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ โดยย้ำให้ทุกหน่วยงานช่วยดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นค่ะ เบื้องต้นมีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย สามร้อยหกสิบห้า หลังคาเรือน มีผู้เสียชีวิต สิบสอง ราย สามารถพิสูจน์ทราบตัวตนแล้ว สิบ ราย เหลืออีก สอง รายค่ะ ที่รอกำลังพิสูจน์อัตลักษณ์ บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก สิบ คน บาดเจ็บสาหัส หนึ่ง คน และบาดเจ็บปานกลาง เก้า คนค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีข้อสั่งการให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี โดยกรมประชาสัมพันธ์ ประชุมเป็นการเร่งด่วน เพื่อหารือแนวทางในการให้ความช่วยเหลือจากเหตุดังกล่าวค่ะ ด้วยการระดมสรรพกำลังและการเปิดรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ให้การช่วยเหลือเพิ่มเติม จากที่ภาครัฐสามารถให้ความช่วยเหลือได้ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ
สำหรับกรณีการให้ความช่วยเหลือเพื่อเป็นการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนเสียหายและบางส่วนเสียชีวิตนะครับก็มีแนวทางการช่วยเหลือสองทางนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง จากสำนักนายกรัฐมนตรีครับโดยกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีตามหลักเกณฑ์และก็แนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้นะครับกรณีเสียชีวิตค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพครอบครัวผู้เสียชีวิตบุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์อีกครอบครัวละ ห้าหมื่น บาทที่มีกรณีบาดเจ็บเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับอยู่ที่รายละ สามหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ้านเรือนได้รับความเสียหายค่าวัสดุในการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายตามความเสียหายก็เท่าที่จ่ายจริงนะครับไม่เกินหลังละหรือว่าเสียหายทั้งหลังเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ สองแส สามหมื่น บาท เสียหายมากนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท เสียหายน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็เครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นเนี่ยอันนี้จะเป็นในเฉพาะบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังนะครับและก็เสียหายมากครอบครัวละ ห้าพัน บาทครับส่วนช่องทางที่สองจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยกรณีบ้านเรือนได้รับความเสียหายค่าวัสดุในการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายตามความเสียหายที่เท่าที่จ่ายจริงนะครับกรณีเสียหายทั้งหลังไม่เกินหลังละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทกรณีเสียชีวิตช่วยเหลือรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทหากผู้เสียชีวิตเป็นผู้นำครอบครัวจะให้การช่วยเหลือเพิ่มอีกรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทซึ่งสำหรับรายงานนะครับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุดังกล่าวข้างต้นเนี่ยศูนย์อำนวยการบริหารจัดการชายแดนภาคใต้ก็ร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับจะได้มีการเร่งให้ความช่วยเหลือและก็ติดตามการให้ความช่วยเหลือทุกกรณีเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรีและหากประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าวยังคงต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐขอให้แจ้งมายังศูนย์ดำรงธรรมครับทางโทรศัพท์ หนึ่งแปดแปดศูนย์ เพื่อที่จะได้เร่งประสานงานนะครับถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยเร็วต่อไปทั้งนี้นะครับขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสนะครับหรือว่าชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขบัญชีครับ เก้าศูนย์ห้า สาม หกหกหนึ่งสองสอง ศูนย์ นะครับ